วันนี้นะครับผมจะมาหาเงิน หนึ่งพัน ล้านภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ด้วยการซื้อนักเตะมาเก็งกำไร โดยวันนี้ครับผมมีทุนอยู่ สี่พัน ล้าน มาดูกันครับว่าในวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลยครับ CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop โหลโหล โอเคครับ สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนครับผม วันนี้ครับผมตั้งเป้าหาเงิน หนึ่งพัน ล้านภายใน หนึ่ง สัปดาห์ โดยคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า กันเลยดีกว่า ว่าใครราคาต่ำสุดนะครับ ผมว่าสัปดาห์นี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่ง re-rank ด้วยครับ ทำให้มีนักเตะหลายตัวที่ราคาลงเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะจากกิจใหม่นะครับ นี่เลยซาก้าก็อยู่ในช่วงต่ำสุดแล้ว รวมถึงฮาแลนด์ด้วยครับ แต่ผมคิดว่านักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ย ราคายังสูงอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวที่ต่ำที่สุดก็คือกาลาเกอร์ครับ ยังอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านเลยนะ จากนั้นครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมขอข้ามก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับ มาดูนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ บ้าง ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างครับ และราคาต่ำสุดตอนนี้ครับก็เป็น วีเอลลี่ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน เฮ้ยผมว่าราคาโอเคเลยนะ แล้วก็เอียนรัชครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านต่ำสุดนะ เฮ้ย ปีเตอร์เขา หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ผมว่าสองตัวนี้น่าสนใจครับ วีเอลลี่ กับเอียนรัช ส่วนตัวอื่น เซเลเบโตเหรอ สามพัน ล้านแล้วดิ ขึ้นแล้วครับ พิกฟอร์ด น่าสนใจ นักเตะจากกินใหม่ๆนี่รอก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงราคาสูงๆอยู่นะ แล้วก็มีนักเตะจากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ เป็นนักเตะจอมทำลายสถิติ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่านักเตะเนี่ยมีโอกาสราคาพุ่งนะครับ หลังจบกิจนะ ถ้าใครมีทุนหน่อยก็จัดได้ครับ แต่ผมแนะนำให้เข้าตอนช่วงช่วงท้ายกิจนะครับ สักวันอังคารวันพุธเนี้ยผมว่าน่าเข้ามาก มาต่อกันอย่างรวดเร็วกับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าต่ำสุดก่อนครับว่าจะเป็นใคร และต่ำสุดของ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับก็คือโลสกี้ครับ โลสกี้เนี่ยผมเคยพาเพื่อนๆขาดทุนด้วยนะ แต่ว่าเมื่อนานมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ต่ำสุดเลยนะของ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ เราลงมาก็จะเป็นกองเต้ครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้าน ราคาห่างกันมากครับ เพราะว่าโลสกี้เนี่ยมีโอกาสราคาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากตัวอื่นเนี่ยผมว่ามีโอกาสขึ้นสูงอยู่นะ น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดในสัปดาห์นี้แล้วครับโลสกี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง มาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าต่ำสุดก่อนนะครับว่าจะเป็นใคร เฮ้ย เดี๋ยวนะ คามาดะ เจ็ดพัน ล้าน เวอร์จัด เวอร์จริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่ำสุดก่อนครับว่าจะเป็นใคร เมื่อกี้ผมอึ้งเลย ต่ำสุดในตอนนี้ครับก็จะเป็นเดมซี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้าน ผมว่าน่าสนใจครับ เอกิติเก้ สามร้อย ล้านก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่านักเตะเนี่ยสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนักเตะจากกิจเก่าๆนะครับ กิจยุครุ่งโรจน์ครับ อยู่ในช่วงต่ำสุดเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเดมซี่กับเอกิติเก้เนี่ยน่าสนใจสุดครับ แนะนำว่าให้เข้าตอนราคาต่ำกว่า สามร้อย ล้านนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง ก็จะมีน่าสนใจก็คือเดมซี่ เอกิติเก้ แล้วก็เป็นนักเตะจากกิจกรรมจอมทำลายล้างนะครับ จอมทำลายสถิติ มาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าต่ำสุดกันก่อนนะ เปิบ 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 โอเคครับ แล้วต่ำสุดในตอนนี้ก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมใหม่เลยนะครับ สองตัว ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ผมว่ายังไงราคาก็ขึ้นครับ เพราะว่าเป็นช่วงรีแรงด้วยนะครับ ทำให้นักเตะราคาลง เพราะว่าช่วงนี้น่าเข้าเลยนะครับ แนะนำว่าให้เข้าก่อนวันอาทิตย์นะ รีบมาดูคลิปนี้นะครับ ดูปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะ อันนี้ผมแนะนำไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรวยเหมือนผม นี่ขิงไว้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง โอ วี อาร์ สุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าต่ำสุดกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นใคร โห นักเตะ นักเตะนานาชาตินี่ราคาสูงจัดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูต่ำสุดก่อนว่าจะเป็นใครครับ ต่ำสุดในตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบห้า ล้านนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มแดงแล้วครับ เจ้าเฟลิกซ์ด้วย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าตามผมหรือเปล่า ผมแนะนำดีกว่าว่าตัวไหนน่าซื้อ เฮ้ย นี่ครับ สองตัวนี้น่าซื้อมาก นักเตะจากกิจใหม่นะครับ ราคาต่ำสุดเลยนะ ลุคชอครับ น่าจะไปลงต่ำสุดอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านได้อยู่นะครับ ขอติดดาวไว้ก่อนแล้วกันโอเคครับ และนี่ก็คือนักเตะทั้งหมดที่ผมอยากแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมอยากแนะนำตัวไหนมากที่สุดนะ และตัวที่ผมอยากแนะนำที่สุดครับก็คือโลสกี้ ตัวที่ผมเคยพาเพื่อนๆขาดทุนครับ แต่ว่าในรอบนี้นะ ผมว่าน่าสนใจมากๆครับ นักเตะไม่ใช่ตัวแจกในพาร์ทด้วยนะ สกิลสี่ดาวครับ ผมว่าน่าสนใจมาก เล่นได้แค่ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ครับ แต่ว่าสี่ดาวความสามารถก็ใช้ได้นะ เพราะว่ายังไงราคาก็ขึ้นครับ ดังนั้นครับผมขอซื้อโรสกี้เลยละกัน ต่ำสุดด้วยครับ อ่ะห้าตัว หกร้อยห้าสิบ ล้าน มาดูกันครับว่าในสัปดาห์หน้าผมจะได้กำไรหรือเปล่า แล้วก็จะมีนักเตะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะจากกินใหม่นี่แหละครับ แนะนำให้ซื้อตอนราคาต่ำสุดเลยเนี่ยครับ แต่ว่าตัวพวกนี้อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะ ผมขอข้ามเลยละกัน เพราะว่าผมมีเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเหลือ เจ็ดร้อย ล้าน เดมซี่ก็น่าสนใจ เดมซี่กับเอกิติเก้ครับ เพราะว่าสองตัวนี้ก็น่าสนใจนะ โอเค ผมขอซื้อเดมซี่เลยละกันที่ราคาต่ำสุดครับ สองตัว ตอนนี้ผมก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ซื้อเป็นซิมมอนแล้วกัน อ่ะ หมดเกลี้ยงครับ สี่พัน ล้านครับผม เพื่อนๆก็สามารถซื้อตามได้นะครับ ที่ผมแนะนำมากที่สุดก็จะเป็นโรสกี้ครับ แล้วก็จะมีเดมซี่ เอกิติเก้ แล้วก็จะมีนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สองตัวนะครับ ส่วนตัวอื่นเพื่อนๆก็ รอดูราคาครับ แล้วก็นักเตะจากกิจกรรมจอมทำลายสถิตินะครับ ผมคิดว่าหลังหมดกิจเนี่ยนักเตะมีโอกาสราคาพุ่งสูงครับ เพื่อนๆที่มีทุนก็สามารถซื้อดองไว้ได้นะครับ มีหลายตัวมาก ทั้งเอียกี้ มิลเนอร์ โซโลสนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดูเองได้นะว่ามีตัวไหนสนใจบ้าง โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ดักซื้อทั้งสามตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อตามได้นะครับ แต่ว่ามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าผมจะได้กำไรถึง หนึ่งพัน ล้านหรือเปล่า โรสกี้ผมซื้อมาห้าตัวเลยนะครับ แต่ว่ารอคนขายก่อนนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหานักเตะเก็งกำไรนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย